นะครับ สวัสดีนะครับนักเรียนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นการอธิบายนะครับ งานที่ครูจะสั่งให้นักเรียนทำนะครับ ซึ่งจะอยู่ในแบบฝึกหัดเล่มนี้นะครับ นักเรียนที่ดูอยู่นะครับ ให้นักเรียนนะครับนำแบบฝึกหัดเล่มนี้ออกมานะครับ แล้วก็ทำความเข้าใจพร้อมครูเลยนะครับ การอธิบายนี้นะครับเพื่อเป็นการทบทวนความรู้นะครับ จากการที่นักเรียนได้ดูคลิปวิดีโอของครูไปนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับงานที่ครูจะให้นักเรียนทำนะครับ จะอยู่ในหน้า 5 หน้า 6 นะครับ แล้วก็หน้า 8 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ข้อแรกนะครับ ให้นักเรียนเลือกคำที่กำหนดให้มาเติมให้ตรงกับภาพ ในที่นี้นะครับเขากำหนดมาคำว่าดอกบัวป่าไม้รถยนต์ชาวนาคำนามพวกนี้เป็นคำนามไม่ชี้เฉพาะนะครับคำนามไม่ชี้เฉพาะก็คือคำนามสามัญนะครับคำนามสามัญคือคำนามที่ใช้เรียกชื่อโดยรวมๆนะครับ อย่างเช่นดอกบัว ดอกบัวก็มีอยู่ดอกบัวอยู่หลายแบบนะครับ ดอกบัวพันบัวหลวง พันบัวแก้วอะไรเต็มไปหมดนะครับ ป่าไม้ก็มีป่าเบญจพรรณป่าอะไรเต็มไปหมด รถยนต์ก็มีฟอร์ด ฮอนด้า อีซูซูอะไรเยอะแยะนะครับ ชาวนาในที่นี้นะครับก็คือ คนที่เป็นชาวนาครับ ซึ่งชาวนาก็มีอยู่มากไหมทั่วประเทศมีนะครับ ดังนั้นคำนามไม่ชี้เฉพาะหรือคำนามสามัญคือคำนามนะครับ ที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่โดยที่ไม่ได้เจาะจงชื่อ เข้าใจไหมครับ เดี๋ยวเราลองมาดูคำแรก ดอกบัว ดอกบัวควรอยู่ในภาพไหน ภาพที่2นะครับ นักเรียนก็เขียนเลย ดอกบัว จบนะครับ นี่คือข้อแรก ต่อไปข้อที่2คือคำนามชี้เฉพาะนะครับคำนามชี้เฉพาะก็คือคำนามที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่โดยการที่เจาะจงชื่อนะครับ ของคนสัตว์สิ่งของนั้นๆ จะไม่เหมือนกับคำนามไม่ชี้เฉพาะนะครับ หรือคำนามสามัญนะครับ ที่เรียกชื่อเหมือนกัน แต่ชื่อในที่นี้สามารถสิ่งที่เป็นความหมายของคำนั้นสามารถเป็นคำนั้นได้หมดเลย อย่างเช่นช้าง ก้านกล้วยก็ช้างไหม ชบาแก้วก็ช้างไหม ใช่ไหมสีดอก็ช้างพลายก็ช้างแต่ว่าถ้าเจาะจงชื่อว่าก้านกล้วยก็คือก้านกล้วยตัวเดียวเลยนี่แหละครับคือลักษณะของการเจาะจงนะครับคำนามชี้เฉพาะนะครับมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคำนามวิสามัญนะครับหรือวิสามายนามซึ่งอยู่ในคลิปนะครับเหมือนกันนะ นักเรียนอย่าเพิ่งสับสนนะครับอันนี้คือเหมือนกันชี้เฉพาะนะครับเดี๋ยวเรามาดูคำประเทศไทยนางลำหับวันสงกรานต์ม้านิลมังกร ประเทศไทย คือการเจาะจงว่าประเทศไทย อเมริกาคือไทยไหม ไม่ใช่ ญี่ปุ่นคือไทยไหมไม่ใช่นี่คือการเจาะจงชื่อของสิ่งนั้นๆไปเลยนะครับเจาะจงชื่อของสิ่งนั้นๆนะครับคำนามชี้เฉพาะหรือวิสามายนาม คราวนี้เรามาดูคำว่าประเทศไทยประเทศไทยเติมไว้ที่รูปนี้แผนที่นะครับ โอเคนะครับข้อต่อไปนะครับส่วนข้ออื่นเดี๋ยวนักเรียนทำเองนะครับ ข้อต่อไปคำนามที่บอกลักษณะนาม บอกลักษณะนามก็คือบอกลักษณะของนามที่อยู่ด้านหน้าของมัน ว่ามีลักษณะเป็นอะไร ง่ายๆเลยนักเรียนนึกถึงหน่วยของสิ่งของ หนังสือหนึ่งเล่ม สัตว์หนึ่งตัว รถหนึ่งคันไข่หนึ่งฟองให้นักเรียนนึกถึงอะไรพวกนี้นะครับแล้วที่อยู่ข้างหลังเลขหนึ่งเนี่ย เขาจะเรียกว่าลักษณะนาม แต่ในบางครั้งลักษณะนามนะครับอาจจะไม่ตามหลังตัวเลขก็ได้แต่ตามหลังคำนามนั้นๆก็ได้ อย่างเช่น บ้านหลังหนึ่ง ไม่มีตัวเลขเห็นไหม คำว่าบ้านตามด้วยคำว่าหลังเลย ดังนั้นคำว่าหลังจะกลายเป็นลักษณะนามนะครับดังนั้นควรเติมคำว่าเล่มควรเติมที่ตรงไหน ควรเติมที่ ตรงนี้นะครับก็คือ สมุดสี่ เล่ม จบเพราะเล่มนะครับเป็นลักษณะนามของสมุดนะครับ ต่อไปคำนามรวมหมู่คำนามรวมหมู่เราเรียกว่าสมุหนามนะครับเป็นคำนามที่ใช้บอกหมวดหมู่ของคนสัตว์สิ่งของสถานที่นะครับบอกหมู่ให้นักเรียนนึกถึงถ้าหมู่เนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่ลูก จำนวนมากไหมหมู่ มากนะครับจำนวนมากตั้งแต่ 2 คนขึ้นไป นะครับ คำนามรวมหมู่นะครับบางครั้งอาจจะเหมือนกับลักษณะนามแค่สลับตำแหน่งถ้าอยู่ด้านหลังจะกลายเป็นถ้าคำพวกนี้อยู่ด้านหลังจะกลายเป็นลักษณะนามนะครับแต่ว่าถ้าอยู่ด้านหน้าของคำนามจะกลายเป็น สมุหนามเป็นบางคำนะครับอย่างเช่นถ้าเล่มสมุดแบบนี้ยังไม่ถือเป็นสมุหนามนะครับเพราะว่ามันไม่ได้แสดงการรวมเป็นหมวดเป็นหมู่นะครับรวมจำนวนเยอะๆนะครับ คราวนี้ เรามาดูคำว่าเรา คำว่าเรานะครับเราแสดงความเป็นหมวดหมู่นะครับเดี๋ยวให้นักเรียนดูทีละข้อเรานกใช้ได้ไหม ก็อาจจะใช้ได้นะครับเดี๋ยวดูทุกข้อเลยเราลูกเสือก็น่าจะใช้ได้ฝูงก็ เราใช้กับช้าง ก็น่าจะใช้ได้เหมือนกันเราใช้กับชาวนาก็น่าจะใช้ได้เหมือนกันดังนั้นคำว่าเรานะครับนักเรียนอาจจะเติมข้อไหนก็ได้แต่ต้องดูความเหมาะสมนะครับคำว่าเราในที่นี้นะครับใช้กับหมู่คณะที่เป็นคนส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่จะใช้กับคนนะครับ ดังนั้นนักเรียนดูลูกเสือกับชาวนาสองรูปนี้เท่านั้นที่เป็นคนนะครับครูเลือกเหล่ามาเติมที่ชาวนาเพราะว่า มันดูเหมาะสมกว่านะครับส่วนคำอื่นเดี๋ยวนักเรียนดูเอาเองนะว่าเติมสมุหนามอันไหนถึงเหมาะสมนะครับ ต่อไป คำนามที่แสดงอาการหรืออาการนามนะครับเป็นคำนามที่แสดงสิ่งที่เป็นนามอธรรมให้ออกเป็นรูปอธรรมนะครับรูปธรรมนะครับโดยการเติมคำว่าการหรือคำว่าความหน้าคำกริยาหรือคำวิเศษคำกริยาก็คือคำที่บอกการกระทำนะครับคำวิเศษก็คือคำที่บอกคุณลักษณะของคนสัตว์สิ่งของสถานที่เพื่อขยายให้ คำนามคำสรรพนามนะครับ คำนามคือคำเรียกชื่อคำสรรพนามคือคำแทนคำกริยาคือคำที่บ่งบอกการกระทำคำวิเศษด้วยกันก็คือคำวิเศษก็คือคำที่บอก คุณสมบัตินะครับเพื่อใช้ขยายให้ชัดเจนขึ้นคำวิเศษ ซึ่งนักเรียนน่าจะเคยเรียนมาแล้วนะครับแต่เดี๋ยวครู จะสอนให้อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากเรียนจบเรื่องคำนามคำสรรพนามคำกริยานักเรียนก็จะเจอกับคำวิเศษนะครับ นักเรียนดูนะครับ การเรียนการวิ่งความรัก ดูข้อแรกก่อน การเรียนควรเติมรูปไหนครับควรเติมรูปนี้นะครับ จำไว้เลยคำนามที่แสดงอาการหรืออาการนามการกับความบวกด้วยคำกริยาหรือคำวิเศษถึงจะเป็นอาการนามแต่ว่าถ้าเกิดหลังการกับความเป็นคำนามนะครับเป็นคำนามจะกลายเป็น วินามสามัญทันทีนะครับ ต่อไป ข้อหน้า8นะครับหน้า8หน้า8ข้อที่3ให้นักเรียนเติมการหรือความหน้าคำต่อไปนี้การกับความนะครับใช้เติมหน้าคำกริยาหรือคำวิเศษ แต่นะครับแต่ วิธีการเติมการกับความนะครับมีข้อสังเกตก็คือคำว่าการนะครับส่วนใหญ่ จะอยู่หน้าคำที่เป็นการแสดงการกระทำนะครับส่วนความส่วนใหญ่จะอยู่หน้า คำที่เป็น คำวิเศษคำที่บอกคุณลักษณะนะครับ ไม่ใช่คำที่บอกคุณสมบัตินะครับเดี๋ยวคุณลักษณะนักเรียนจะสับสนกับลักษณะนาม นะครับการกับความให้นักเรียนจำแบบนี้เดี๋ยวดูวิธีทำนะครับทำยังไง พักผ่อน คำว่าพักผ่อนให้นักเรียนดูคำแรกนะครับ คำแรกของคำนะครับมันมีหลายพยางค์คำที่เขากำหนดให้นักเรียนดูคำแรกเลยคำว่าพัก นะครับคำว่าพักให้นักเรียนพิจารณาว่ามันเป็นคำที่เป็นการแสดงการกระทำหรือเป็นคำที่บอกคุณสมบัติบอกคุณสมบัติได้แก่คำว่า ดีชั่วนะครับสวยไม่สวย อ้วนผอมเข้มอ่อนอะไรพวกนี้นะครับจะเป็นการบอกคุณสมบัติเพื่อใช้ขยาย นะครับดังนั้นนักเรียนดูคำว่าพัก คำว่าพักเนี่ย เป็นอะไร พักนะครับก็หมายถึงการที่เราหยุดอยู่นิ่งระยะหนึ่ง นะครับ การหยุดอยู่นิ่งระยะหนึ่งนักเรียนคิดว่าเป็นการกระทำไหม เป็นไหมครับ เป็นนะครับดังนั้นเติมการหรือความเติม การ ง่ายไหม จบดูคำแรกเลย ดูตัวแรกปุ๊บนักเรียนก็จะรู้เลยว่าควรเติมการหรือความนะครับแต่ในบางครั้งการกับความนักเรียนก็ต้องอาศัยความจำนะครับเพราะว่า บางทีความเนี่ยก็ไปอยู่หน้าคำที่เป็น คำกริยาได้เหมือนกันนะครับดูเอาความเหมาะสมนะครับถ้าอ่านแล้วไม่แปลกก็ ถือว่าถูกนะครับแต่ว่าถ้าเติมแล้วรู้สึกแปลกๆนะครับ ก็น่าจะผิดนะครับ แต่ว่านี่คร่าวๆนะครับที่ครูบอกว่าหน้าคำกริยาเป็นการหน้าคำวิเศษเป็นความเป็นคร่าวๆนะครับเป็นลักษณะส่วนใหญ่ที่เป็นคร่าวๆนะครับให้นักเรียนเพื่อให้นักเรียนเข้าใจง่ายขึ้นนะครับ ต่อไป เอาความสักข้อดีกว่า ข้อนี้เข้มแข็ง นักเรียนดูคำว่าเข้ม เข้มเข้มเป็นคำการกระทำไหมลูก เป็นไหม เข้ม ถ้ามันเป็นการกระทำนักเรียนอ่านปุ๊บนักเรียนจะรู้ว่ามันเป็นการกระทำแบบไหนแต่ว่าถ้านักเรียนอ่านเนี่ยนักเรียนไม่สามารถตอบครูได้ว่าทำเข้มเนี่ยทำยังไง แสดงว่าไม่ถูกนะครับไม่ได้เป็นการกระทำ นะครับ เข้มนะครับไม่ใช่การกระทำเป็นคำวิเศษต้องเติม ความนะครับ ความเพราะว่า1การเข้มแข็งนะครับเท่าที่ครูอ่านมานะครับไม่เคยมีนะครับแต่ว่าความเข้มแข็งมีนะครับ วิธีการนะครับถ้านักเรียนอยากรู้ว่าคำไหนเป็นคำกริยาคำไหนเป็นคำวิเศษนะครับนักเรียนใช้วิธีการเปิดพจนานุกรมนะครับเปิดพจนานุกรมดูหรือไม่ก็ใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์นะครับนักเรียนก็สามารถ search หาคำพวกนี้เนี่ย ลงใน Google ได้นะครับ ในพจนานุกรมนะครับ Google ก็จะบอกนะครับว่าเป็น คำกริยาหรือคำวิเศษถ้าเป็นคำกริยาจะใช้อักษรย่อว่ากอยู่หน้าคำถ้าเป็นคำวิเศษจะใช้อักษรย่อว่าวอยู่หน้าคำนะครับนักเรียนสามารถใช้วิธีนี้ได้นะครับสำหรับคนที่สะดวกแต่ว่าคนที่ไม่สะดวกนะครับก็ให้นักเรียนดูนะครับว่าเป็นการกระทำไหมถ้านักเรียนเห็นการกระทำคือคำกริยาแต่ว่าถ้าเกิดนักเรียนไม่เห็นการกระทำนะครับ แสดงว่ามันเป็นคำวิเศษนะครับ ต่อไป การวิเคราะห์นะครับข้อที่4วิเคราะห์ชนิดของคำนามในประโยคข้อนี้นะครับครูอยากให้นักเรียนฝึกไว้เพราะว่าในข้อสอบไม่ว่าจะเป็นโอเน็ตนะครับข้อสอบสอบเข้าม.1 การวิเคราะห์ชนิดของคำในประโยคเนี่ยมาแน่นอนนะครับมาแน่ๆ ไม่ต้องห่วงนักเรียนเจอแน่นอนนะครับดังนั้นฝึกไว้นะครับวิธีการทำนะครับวิเคราะห์ชนิดของคำนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนามหรือคำชนิดอื่นๆเนี่ย ให้นักเรียนนะครับ อ่านประโยค นะครับอย่างเช่น คำสั่งเขาต้องการคำนามใช่ไหมครับตรงนี้ก็จะง่ายหน่อยนักเรียนก็อ่านแล้วก็ดูเฉพาะคำที่เป็นคำนามนะครับแล้วก็มาวิเคราะห์ว่าเป็นคำนามชนิดไหนนะครับ มาดูคำแรกคำว่าช้างช้างเป็นคำนามไหม ช้างเป็น คำนามลูกเพราะใช้เรียกชื่อสัตว์ที่เป็น ชนิดใหญ่นะครับเราใช้เรียกชื่อช้างเป็นนามแบบไหน นามแบบไหนช้าง เฉพาะหรือไม่เฉพาะ เป็นนามที่ไม่ชี้เฉพาะหรือนามสามัญเพราะว่าไม่ได้ระบุว่าช้างตัวนี้เนี่ยชื่ออะไรแสดงว่าอะไรที่เป็นช้างก็คือคำนี้หมดเลยนะครับ เขียนช้างลงไป จบหนึ่งคำ ยากไหม ไม่ยากนะครับเดี๋ยวเรามาดู คำต่อไป คำว่าโขลง โขลงในที่นี้นะครับก็คือเป็นการบอกนะครับบอกลักษณะการรวมหมู่ของช้าง นะครับเป็นการรวมหมู่ของช้างนักเรียนคิดว่าเป็นคำนามแบบไหนเมื่อเป็นการรวมหมู่ เป็นคำนาม อ๋อไม่ใช่นะครับ เป็นคำนามแบบไหน เป็นคำนามแบบไหนเป็นคำนามรวมหมู่ใช่ไหมครับเป็นคำนามรวมหมู่ แต่จำได้ไหมครูบอกว่าคำนามรวมหมู่ บางครั้งอาจจะเป็นลักษณะนามเมื่อคำนั้นอยู่ข้างหลังคำนามอย่างเช่นคำว่าโขลงมันเป็นรวมหมู่นะครับแต่ว่าบังเอิญที่คำว่าโขลงเนี่ยมันไปอยู่หลังคำว่าช้างดังนั้นมันจะเป็นการบอกลักษณะของ ช้างทันทีช้างที่อยู่จำนวนมากๆอย่างเช่นช้าง1โขลงช้าง2โขลงช้าง3โขลงจึงเป็นโขลงจึงเป็นคำที่เป็นลักษณะนามนะครับเราก็เติมไประวังไว้นะครับตรงนี้สมุหนามกับลักษณะนามนะครับ ข้อสอบชอบเอามาหลอกนะครับข้อสอบครูก็อาจจะเอามาหลอกเหมือนกันนะครับให้นักเรียนดูนะครับถ้าเป็นเกิดช้างอยู่จำนวนมากเนี่ยแล้วก็โขลงจะใช้เป็นคำนามเป็นลักษณะนามของช้างนะครับจากปกติเราจะใช้ช้างนะครับเป็นตัวกับเป็นเชือกนะครับ ช้างบ้านเราจะใช้เชือกนะครับช้างป่าเราจะใช้ตัว นะครับดังนั้น แต่ว่าถ้าช้างจำนวนมากๆเราจะใช้ลักษณะนามว่าเป็นโขลงนะครับ ดังนั้นเมื่อโขลงอยู่หลังคำว่าช้างจึงเป็นลักษณะนามแต่ว่าถ้าเกิดบังเอิญว่าโขลงเนี่ยมันอยู่หน้าคำว่าช้างอย่างเช่นโขลงช้างนั้นอยู่ในอุทยานแห่งหนึ่งคำว่าโขลงจะเป็นคำนามรวมหมู่ทันทีเพราะอยู่ด้านหน้าของคำนามนะครับ โอเคเข้าใจไหมลูก ถ้าไม่เข้าใจฟังซ้ำนะถ้าสงสัยก็ถามครูได้นะครับ ต่อไปคำว่านั้น คำว่านั้น เป็นคำนามไหม คำว่านั้นเป็นคำนามไหมเอ่ย นั้น ไม่ใช่คำนามนะครับเพราะว่าคำว่านั้นเนี่ยเป็นคำที่ใช้แทนนะครับให้นักเรียนนึกถึง เวลาพูดเป็นภาษาใต้ใช่ไหมคนใต้เนี่ยใช้นั้นบ่อยมากเลยอย่างเช่นแม้นั้นนะอันยิบนั้นในทียิบนู่นในที คำว่านั้นนะครับคำว่านั้นจึงไม่ใช่เป็นคำนามที่เป็นคำเรียกชื่อเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นนั้นหมดเลยนะครับการที่เราบอกว่านั้นเนี่ยแสดงว่าอะไรก็ได้ นะครับอาจจะเป็นปากกามันก็คือนั้นดินสอมันก็คือนั้นยางลบก็คือนั้น นะครับ ทุกอย่างเป็นนั้นได้หมดเลยแต่ว่าถ้านั้นเป็นคำนามแสดงว่าของที่เรียกว่านั้นเท่านั้นถึงจะเป็นนั้นได้ นะครับก็เหมือนช้างไง ก็เหมือนคำว่าช้างไง เป็นคำเรียกชื่อนะครับเป็นคำนามคำว่าช้างจะเป็นช้างอะไรก็ได้แต่ช้างตัวนั้นจะต้องเป็นช้างนะครับสัตว์ตัวนั้นจะต้องเป็นช้างจะช้างเท่านั้นแต่ว่าถ้าคำว่านั้นจะเป็นอะไรก็ได้เป็นคนสัตว์สิ่งของเป็นอะไรก็ได้นะครับจึงเป็นคำที่ใช้แทน เข้าใจไหม เข้าใจนะครับหวังว่าจะเข้าใจ นะครับ ต่อไป อยู่ใช่ไหม อยู่ไม่ใช่นะครับอยู่เป็นคำกริยา นะครับในใช่ไหม ในก็ไม่ใช่นะครับในเป็นคำที่เรียกว่าคำ บุพบทนะครับเดี๋ยวเราค่อยเรียนนะครับเพราะว่าป.6 จะได้เรียนครบทั้ง7ชนิดเลยนะครับต่อไปคำว่าอุทยานอุทยานเป็นคำเรียกชื่อไหมครับ อุทยานนะครับเป็นคำเรียกชื่อนะครับ นะแล้วเป็นคำเรียกชื่อแบบไหน เป็นแบบไหนนามแบบไหนลูก เป็นนามที่ ชี้เฉพาะหรือไม่ชี้เฉพาะ อุทยานเป็นนามที่ไม่ชี้เฉพาะเพราะว่าอะไร อุทยานนะครับมีหลายแห่งเลยทั่วประเทศเมื่อพูดถึงคำว่าอุทยานอะไรที่เป็นอุทยานนะครับก็คือคำนี้หมด นะครับไม่ได้เจาะจงชื่อว่าอุทยานนี้ชื่ออะไรนะครับอุทยานห้วยขาแข้งอุทยานน้ำตกดาดฟ้าไม่ได้บอกนะครับชื่อของอุทยานดังนั้นเป็นนามคำนามไม่ชี้เฉพาะนะครับ ข้อนี้ ต่อไปคำว่าแห่ง คำว่าแห่งนะครับ คำว่าแห่ง แห่งเป็นอะไร อยู่หน้าอุทยาน แห่ง แห่งในที่นี้ก็คือลักษณะนามนะครับ ลักษณะนามของสถานที่นะครับ สถานที่ใหญ่ๆ สถานที่ใหญ่ๆ เราจะเรียกว่า แห่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนหนึ่งแห่งนะครับ แห่งก็ใช้ได้เหมือนกันนะ โรงเรียนอาจจะใช้โรงหรือแห่งก็ได้นะครับ อุทยานหนึ่งแห่ง สถานที่หนึ่งแห่ง นะครับ สถานทูตหนึ่งแห่ง นะครับ ใช้กับสถานที่ใหญ่ๆนะครับ ใช้ได้ ดังนั้นแห่งเป็นคำอะไร คำลักษณะนาม ขอโทษเดี๋ยวก๊อปแป๊บนะครับ เนื่องจากยังไม่ได้ซื้อ ปากกานะครับ ปากกาที่เขียนนะครับ ก็เลยต้องใช้วิธีนี้ก่อน แห่งเป็น ลักษณะนามนะครับ โอเค ต่อไป คำว่าหนึ่ง คำว่าหนึ่งเป็นคำนามไหมลูก คำว่าหนึ่งก็คือเลขหนึ่งเป็นคำนามไหม เป็น บางคนว่าอาจจะเป็นคำนาม เพราะว่าใช้เป็นชื่อเรียกตัวเลขใช่ไหม ใช่นะครับ แต่ความจริงหนึ่งนะครับ คำว่าหนึ่งไม่ได้เป็นคำนามนะครับ แต่เป็นคำวิเศษที่แสดงปริมาณนะครับ นักเรียนจำไว้เลย คำนามก็คือคำเรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่ แต่เป็นการเรียกชื่อตัวเลข เราจะไม่นับว่าเป็นคำนามนะครับ เราจะนับเป็นคำวิเศษ ดังนั้นนะครับ 1 เราไม่ต้องไปเติมในช่องไหนทั้งนั้น คราวนี้นักเรียนดูนะครับ ข้อนี้จะมีคำนามคือคำว่าช้าง โขลง อุทยาน แล้วก็แห่ง นะครับ ช้างเป็นคำนามไม่ชี้เฉพาะ อุทยานเป็นคำนามไม่ชี้เฉพาะ โขลงเป็นคำนาม ที่เป็นลักษณะนาม แห่งเป็นลักษณะนามนะครับ ส่วนข้ออื่นนะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนลองไปฝึกทำนะครับ ไปฝึกทำแล้วก็ทำความเข้าใจที่บ้านนะครับ วิธีการส่งนะครับ ถ้าเกิดนักเรียนคนใดสะดวกนะครับ สะดวกที่จะส่งนะครับ สามารถถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปของแบบฝึกหัดที่นักเรียนทำนะครับ พร้อมทั้งเขียนชื่อนะครับ เขียนชื่อข้างใต้แบบฝึกหัดนะครับ อย่างเช่น เขียนแค่หน้าแรกก็ได้นะครับ เขียนชื่อแบบฝึกหัด เขียนข้างล่างนะครับ ว่านักเรียนชื่ออะไรนะครับ เขียนไว้นะครับ แล้วก็ถ่ายรูปมาส่งครูนะครับ วิธีการอัพนะครับ อัพลงใน ถ้าใครสะดวกนะครับ สะดวกนะครับ แล้วก็ได้เข้าร่วมกลุ่มใน Google Classroom นะครับ นักเรียนสามารถทำได้โดยการทำเสร็จแล้วนะครับ ถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปแบบฝึกหัดของนักเรียนนะครับ พร้อมทั้งเขียนชื่อนะครับ เขียนชื่อลงที่ข้างล่างด้านล่างของแบบฝึกนะครับ นะครับ เขียนนะครับชื่อสมมุติครูเขียนชื่อตัวเองนะครับ ให้นักเรียนเขียนชื่อนะครับ ให้นักเรียนเขียนชื่อของตัวเองนะครับ ลงข้างใต้นะครับ ใต้แบบฝึกนะครับ เพื่อครูจะได้ให้คะแนนได้นะครับ นักเรียนส่งนะครับ อัปโหลดนะครับ อัปโหลดลงใต้โพสต์ที่ครูเปิดให้ส่งงานนะครับ แล้วครูก็จะตามไปตรวจแล้วก็ให้คะแนนนักเรียน นักเรียนจะได้ทราบคะแนนทันทีหลังจากที่ครูตรวจเสร็จนะครับ เพราะว่ามันจะส่งแจ้งเตือนมายังนักเรียนนะครับ ว่าได้มีการตรวจแล้วได้เท่าไหร่นะครับ ถือว่าเป็นทางเลือกในการใช้เทคโนโลยีนะครับ แต่ถ้าใครไม่สะดวกนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เราค่อยนำมาส่งตอนเปิดเรียนนะครับ ครูก็ตรวจให้เหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบนะครับ การนำเสนอนะครับ เนื้อหาแล้วก็การนำเสนอการทำแบบฝึกหัดไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ